สวัสดีค่ะ พวกเรา Gen Z Good
พวกเรามาจากโรงเรียนธรรมกาปุณสิริวิทยาครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ โครงงานคุณธรรมต้านทุจริต เรื่อง
เกษตรคุณธรรมปลูกความซื่อสัตย์
เกษตรคุณธรรมปลูกความซื่อสัตย์ปลูกอนาคตค่ะ
ปลูกอนาคตครับ
พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ปัญหาเกิดมาจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามไม่ดูแลแปลงเกษตรตามที่ได้รับมอบหมาย ผลกระทบที่ตามมาก็คือ ไม่มีความรับผิดชอบ สอง ไม่ทำให้ความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อนแย่ลง ทำให้เกิดความสกปรกในแปลงเกษตร ทำให้พืชผักและแปลงเกษตรเสียหาย
หนึ่ง สาเหตุจากปัจจัยภายใน คือขาดความรับผิดชอบต่อส่วนรวม และอาจมองไม่เห็นผลประโยชน์ของการทำเวร สอง สาเหตุจากปัจจัยภายนอก คือเพื่อนชักชวน และถ้าเพื่อนไม่ทำก็มีแนวโน้มที่จะไม่ทำตามไปด้วย
เป้าหมายเชิงปริมาณ คือ หนึ่ง นักเรียนของเราเข้าร่วมกิจกรรม และได้รับการปลูกฝังคุณธรรม ความรับผิดชอบ และความซื่อสัตย์ สอง นักเรียนของเรามีจิตสำนึกในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้กิจกรรมการทำเกษตรผสมผสาน เป็นสื่อในการปลูกฝังพฤติกรรมการต้านทุจริต ผ่านแปลงเกษตรของนักเรียน โดยจะมีแปลงนาแปลงเกษตรทั้งหมด เก้า แปลง แปลงนาอีก สี่ แปลง รวมเป็นพื้นที่ทั้งหมด ห้าพันหกร้อย ตารางเมตร สอง เป้าหมายเชิงคุณภาพ คือ หนึ่ง นักเรียนของเราสามารถแสดงความเข้าใจในการรักษาสิ่งแวดล้อมและเกษตรอย่างยั่งยืน และยังสามารถใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณภาพ สอง นักเรียนของเราได้รับการฝึกทักษะการประกอบอาชีพ การแก้ไขปัญหา และการตัดสินใจครับ
ทางแก้ พวกเรานะคะจะมีการทำ คิว อาร์ Code เพื่อให้นักเรียนที่ได้มาทำบริเวณ ได้บันทึกกิจกรรมที่ทำ วันที่ที่ทำ และการเจริญเติบโตของพืชผักค่ะ หลังจากนั้นติดตั้ง คิว อาร์ Code พร้อมระบุผู้รับผิดชอบในแต่ละแปลงไว้บริเวณด้านหน้าของแปลงค่ะ นักเรียนทุกคนช่วยกันรดน้ำ ใส่ปุ๋ย และกำจัดวัชพืชอย่างสม่ำเสมอ หลังจากที่เราได้ผลผลิตแล้ว เราจะมีการบันทึกปริมาณและคุณภาพของผลผลิต หลังจากนั้นเขียนพฤติกรรมของตนเองลงในสมุดสวนคุณธรรมของฉันค่ะ
หลักธรรมที่นำมาใช้ หนึ่ง หลักธรรมพรหมวิหารสี่ ได้แก่ หนึ่ง เมตตา มีความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข สอง กรุณา มีความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ สาม มุทิตา มีความยินดีในความสำเร็จของผู้อื่น และ สี่ อุเบกขา มีการวางใจเป็นกลาง ไม่เอารัดเอาเปรียบ หรือเข้าข้างเพียงฝั่งใดฝั่งหนึ่ง สอง หลักธรรมอิทธิบาทสี่ ได้แก่ หนึ่ง ฉันทะ มีความพอใจในงานที่ทำ สอง วิริยะ มีความมุ่งมั่นเพียรพยายามต่องานที่ทำ สาม จิตตะ มีการเอารัดเอาใจใส่ในงานที่ทำ และ สี่ วิริยะ มีความเพียรพยายามต่องานที่ทำ
คำสอนของในหลวง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหลักคิดที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานไว้ในการดำรงชีวิตอย่างสมดุล ยั่งยืน พอประมาณ สามห่วงสองเงื่อนไข หนึ่ง การพอประมาณ สอง การมีเหตุผล และ สาม การมีภูมิคุ้มกันที่ดี สองเงื่อนไข หนึ่ง มีความรู้ สอง มีคุณธรรม